ช่วงนี้วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าสักครู่หนึ่งครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วง
ชื่นชมคำ
วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สินขานาที มีสิทธิเสรีสันติครอง
วิสัยทัศน์หนองคายสู่ทศวรรษหน้านะครับ ก็วันนี้ท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นก็มาห้องส่งครับวันนี้ <laughs> แล้วก็พร้อมแขกรับเชิญของท่านอาจารย์สันติสันขุนทศครูใหญ่โรงเรียนการอาชีพเอเชียแปซิฟิกทั้งสองท่านอยู่ในห้องส่งแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อวันนี้ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังนะคะมาช้าไปเพราะว่า เสียงก็เซ็กซี่พิเศษนะคะเพราะว่าติดหวัดจากคุณแม่ก็ไปแอบฉีดยามาแต่ว่า คุณตอนคุณหมอจะหลดเข็มช้าไปนิดนึงอ่ะเราก็เลยมาช้า
อ่า
วันนี้นะคะเอ่อ topic เดี๋ยวตอนปลายทางเนี่ยปลายปลายรายการที่จะคุยกับอาจารย์สันติว่าเกิดอันนี้จะเป็นการต่อเนื่องจากดร.คงเดชเมื่อ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วแต่วันนี้ topic ที่เราจะคุยกันวันนี้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนอยู่ใกล้ตัวรู้หมดเลยแต่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าคืออะไร
ครับ
วันนี้ละลานตามากนักศึกษาฝึกงานทั้งสี่คนที่รูปหล่อเนี่ยรวมทั้ง หนุ่มๆสาวๆที่สวทหนองคายเขาแปลกใจมากเพราะพี่ตุ๊กใส่ชุดตรุษจีน
อ๋อ <laughs> ครับ
เขากำลังจะบอกว่า ป้าป้า ป้ามาทีหลังหรือเปล่าตกยุคไม่ใช่ค่ะวันนี้เราจะพูดกันถึงตรุษจีนและความเป็นมา พี่จะถามว่าถามคุณออสว่า คุณออสเคยรู้ไหมว่าทำไมตรุษจีนต้องใส่สีแดง
อืม
ทำไมต้องแขวนโคมทำไมต้องจุดประทัด
ครับ
ทำไมต้องมีหมูเห็ดเป็ดไก่ตามออเดอร์ที่เขาบอกต้องมีตามนี้
อันนี้แดงล้วนๆใช่ไหม
เออได้ทำไม
<laughs> อ่า
พี่จะเล่าประวัติความเป็นมาตั้งแต่หลายพันปีเลย
ครับ ก็อยากจะฟังนะฮะ
ได้เลย
<laughs> เชิญครับ
คืออย่างนี้ เราจะรู้กันว่าคนจีนนี่เยอะมากเลยนะเป็นพันล้านคน
ครับ
แล้วก็ยังเป็นจีนพ้นทะเลกระจายไปทั่วโลกอีกเยอะแยะ
อืม
รวมทั้งประเทศไทยเนาะ
ครับ
ประเทศไทยนี่พี่ว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีเชื้อสาย
อืม
mix กับจีนแล้วตอนนี้ก็ยังมีหลายประเทศที่อยู่ ทั่วโลกรวมทั้งอย่างซานฟรานซิสโกเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีแต่จีนนะส่วนใหญ่แต่ว่าที่ ลอสแอนเจลิสมีคนไทย สองแสน คนนะพี่อยู่อเมริกาสิบปีณขณะนี้เนี่ยคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในยุโรปนี่เพิ่งไปเพิ่งไปรับบัตรสัญชาติฝรั่งเศสมานะเนี่ย
อ๋อครับ
อืมได้ละได้ละ เอ่อ ก็มีเราก็ยังประถามพี่ก็เคยถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมต้องสีแดง
ครับ
ทำไมต้องจุดประทัด
อืมแต่ไม่ต้องมีโคมแดง
ทำไมต้องมีโคม สงสัยไหมลูกลูกหล่อสงสัยไหม ทำไมต้องมีต้องมีอาหารตามหลักอ่ะ
หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมต้องเป็นทับทิมต้องไม่ต้องเป็นอย่างเงี้ยได้มาละใครอยากฟังยกมือขึ้นนี่
ครับ ฮะ
ยกมือขึ้นรูปหล่อยกมือละ วันตรุษจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ระบบของในโลกนี้จะมีระบบสุริยะจักรวาลกับจัน จันทรุ จันจันทรากับสุริยาเนาะสุริยาก็คือ ปฏิทินตามปกติที่เราเห็นแต่พระจันทร์เนี่ยเขาอยู่ใกล้โลกมีแรงดึงดูดเป็นบริวารของโลกก็จะทุกยี่สิบแปดวันเนี่ยก็จะมี เอ่อแรงดึงดูดสงสัยไหมทำไมผู้หญิงถึงเป็นเมน เป็นตามวันที่มีแรงดึงดูดจริงๆทุกยี่สิบแปดวันนะทำไมต้องเป็นยี่สิบแปดวันนี่ไงทำไมพอดึงดูดปั๊บน้ำทั้งขึ้นและทั้งลงถูกไหมคะแต่ปฏิทินของจีนเนี่ยเป็น จันทรคติ ก็คือมันจะมันจะเลื่อนไประหว่างมกราถึงกุมภา มันเป็นวัน ปีใหม่ของจีนซึ่งเขาเรียกว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ หรือ Spring Festival เนื่องการเป็นการเฉลิมฉลองเอ่อสิ้นสุดฤดูหนาวและเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิคนก็นิยมจะสักการะเทพเจ้าและบรรพบุรุษเพื่อขอพรให้พืชผลทางเกษตรงอกงามครอบครัวมีกินมีใช้ตลอดปีนะคะก็คือวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ตามจันทรคติตามปฏิทินจีนนะคะก็เลยไม่ตรงกับปีใหม่สากลซึ่งเป็นระบบสุริยคติ ซึ่งเป็นวันที่หนึ่งมกราถูกไหมคะ เสียงเซ็กซี่ไปหน่อยนะฟังรู้เรื่องอยู่เนาะ
ครับ
ก็ เราก็กลับมาถามว่า เออเนี่ยในนี้เขาบอกว่าชุมชนจีนทั่วโลกนะ มีตำนานมีตำนานเกี่ยวกับเรื่อง เหนียน รู้จักเหนียนไหม เหนียนเป็นสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งสมัยก่อนคนจีนจะอยู่แต่ราบลุ่มแม่น้ำแล้วก็ราบลุ่มทะเลประมาณ สามสี่ พันปีก่อนนะตั้งแต่สมัยยุคนู้นเนี่ยก่อนรวมชาติจีนนนปรากฏว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งเรียกว่าปีศาจดุร้ายตามตำนานเล่าว่าเหนียนเนี่ยอาศัยอยู่ในทะเลลึก พอทุกปีถึงวันปีใหม่หรือสิ้นจันทรคติ ก็จะหิวละหิวปีนขึ้นมาทำร้ายชาวบ้านสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านใกล้ๆทำให้ทุกครั้งที่ถึงวันสิ้นปีผู้คนชาวบ้านก็เตรียมตัวหลบละไปอยู่ในหุบเขาจะได้ไม่โดนกิน
ครับ
พี่จำได้ว่ามีเรื่องอะไร เรื่องอะไรของฝรั่งเรื่องนึงอะจำไม่ได้ว่าชื่อเรื่องอะไรพี่ดูอยู่ ตอนเวลาบินไปหาอ่องเนี่ยจะดูหนังในการบินไทยกันเนาะเครื่องบินการบินไทยใน Business Class ก็จะมีเรื่องนี้อยู่แต่พี่จำชื่อเรื่องไม่ได้ก็จะเข้ามากิน คราวนี้ทุกคนก็ เนียนมามาอยู่ปีหนึ่ง ชาวบ้านก็เตรียมตัวไปแล้วมีชายชราคนหนึ่งเขาบอกว่าเบื่อ ถ้าเราหนีก็ต้องหนีตลอดชีวิตเราต้องสู้ทุกคนก็ไม่สู้ละไปโลด แต่ไม่รู้ชายชราคนนี้ไปรู้เคล็ดลับมาจากไหนเขาอยู่คนเดียวเลย นะ เออชายชราคนนี้จะปักหลักอยู่ในหมู่บ้านนะครับไล่ปีศาจให้ได้ ก็ทุกคนก็ไปหมดเลยแต่ชายชราคนเดียว ในที่สุดเหนียนก็ขึ้นมาเหนียนสัตว์ดุร้ายมากนะไม่ใช่มังกรแต่เป็นสัตว์ใต้ทะเลที่มีทั้งเขี้ยวเล็บทั้งอะไรพอมาถึงหมู่บ้านพบว่าไม่หมู่บ้านว่างเปล่าไม่มีคนเอาอาหารอยู่ที่ไหน ยกเว้นบ้านหญิงชรา ชายชราคนที่ไปอยู่บ้านหญิงชราเนี่ยเป็นขอทานนะ เขายากจนมากเลยแต่เป็นฮีโร่เพราะเขาช่วยได้
ครับ
ยกเว้นบ้านหญิงชราซึ่งตกแต่งด้วยกระดาษสีแดงตรงประตู และบ้านจุดเทียนสว่างไสว เหนียนโกรธแค้นมากเลยและวิ่งเข้าไปในบ้านอย่างบ้าคลั่ง พอปีศาจร้ายต้องตกใจสุดขีดเมื่อได้ยินเสียงประทัดปัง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 นะดังขึ้น เหนียนกลัวสีแดงกลัวแสงไฟกลัวเสียงประทัด ไม่รู้แกไปรู้มาจากไหนชายชราขอทานตอนหลังเป็นฮีโร่เลยนะ แล้วทำให้เหนียนหันหลังกลับและวิ่งหนีสู่ทะเลและไม่มาอาละวาดอีกเลยนั่นเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
ชาวบ้านกลับมาวันรุ่งขึ้นต่างก็แปลกใจที่หมู่บ้านไม่โดนทำลาย และชาวบ้านใช้วิธีของชายชรา ป้องกันไม่ให้เหนียนขึ้นมา <coughs> ขอโทษนะคะเช่นจุดเทียน มีโคมแดงและประทัด ดังนั้นผู้คนในต่อมาก็เลยตกแต่งอาคารบ้านเรือนด้วยสีแดงมีการจุดประทัดช่วงเทศกาลจีน ฉลองอีกปีหนึ่งที่ปลอดภัยจากปีศาจ แล้วก็ให้ซองสีแดงที่เรียกว่าอั่งเปาลูกได้เปล่า ที่โรงแรมรอยัลแม่โขงเราก็จัดนะวันวัน ศุกร์มั้ง แล้วก็จริงๆมันเป็นวันเสาร์แต่พี่จะบินกรุงเทพวันเสาร์ก็เลย จัดวันศุกร์ก็เลยแจกอั่งเปา พนักงานทุกคน แต่ใช้เงินร้อยบาทนะเพราะเงินเงินอันอื่นสีแดงไหมไม่มีแต่แบงค์ร้อยนะคะ แล้วก็มอบอั่งเปาเป็นความหมายของซองแดงนะอั่งเปาแปลว่าซองแดงเป็นสัญลักษณ์ของตรุษจีน เป็นธรรมเนียมที่ธรรมเนียมจีนมอบให้เช่นตรุษจีนปีใหม่แต่งงานอะไรเงี้ย เนาะนี่ก็จบ อาหารไหว้เราก็สังเกตว่ามันจะมีวันจ่ายวันไหว้ และ วันจ่ายวันไหว้แล้วก็ วันอะไรนะมีสามวันเนาะ วันจ่ายแล้วนะวันจ่ายวันไหว้แล้วก็วัน วันเที่ยวนั่ง วันจ่ายคือต้องไปจ่ายซื้อของมา
ครับ
วันไหว้ก็คือวันไหว้ วันเที่ยวก็คือต้องปัดกวาดบ้านปัดความโชคร้ายคือ มันเป็นกิมมิคมันเป็นเทคนิคของคนโบราณว่าบ้านสกปรกนะปีนึงก็ปัดปัดกวาดสักครั้งหนึ่งสะอาดเขาเรียกว่า big cleaning เนาะปัดกวาดใหญ่
ครับ
อาหารไก่แปลว่าอะไร มีอะไรบ้าง ที่เขาไหว้กันนะมีอะไรบ้างคะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเห็นผลไม้นะครับ
เอาเอาไก่ก่อนเนาะไก่แปลว่าแปลว่าอะไรความก้าวหน้าและเกียรติยศเป็ดแปลว่า
แล้วก็ไก่หมูอะไรเงี้ย
ความสามารถรอบด้านความบริสุทธิ์ เป็ดมันไปทั่วเนาะหมูปลาปลาหมึกแปลว่า ความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ มีซั่ว หรือเส้นหมี่แบบยาวๆแปลว่า เก่งมากเลยตบมือนักศึกษาจากที่ไหนกันเนี่ยราชภัฏอุดรเก่งมากสาหร่ายสีดำแปลว่า ความมั่งคั่งร่ำรวยเกาลัดแปลว่า มันกลมๆนะแต่ก่อนเขาใช้เบี้ยกลมๆ
ครับ
แปลว่าเงิน ขนมมงคลมีขนมเข่งแปลว่า ความชีวิตที่หวานชื่นและราบรื่นขนมฟูแปลว่าความ รุ่งเรือง ขนมจันอับแปลว่าความสุขตลอดไปขนมไข่แปลว่าความเจริญ ส้มสีทองคือความเป็นสิริมงคลกล้วยคือโชคลาภสาลี่คือโชคเงินทองแอปเปิลแดงสุขภาพทับทิมครอบครัวอบอุ่นไม่ทะเลาะกันสับปะรดคือความโชคดีองุ่นแดงแปลว่าความรุ่งเรืองเติบโตเห็นไหมคะ เยอะแยะเลย เราสงเรามีอะไรคุยกันอีกไหมคะ มีอะไรสงสัยไหมคะ
<laughs> ก็ก็ไม่นะฮะก็เห็นเอ่อ ความเป็นมาของ สีประจำวันตรุษจีนวันปีใหม่ของจีนสีแดงก็ก็ทราบที่มา
อั่งเปา
นะฮะ
จุดเทียน
ครับ
แล้วก็นี่ไงทำความสะอาดบ้าน เนาะโอเค อันนี้เราก็พูดถึงตรุษจีนเรียบร้อย
ครับ
ต่อไปนี้พี่จะมาพูดว่าแต่ละวันที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย มันมีความหมายอะไรอย่างคราวที่แล้วเราพูดถึงวันทหารมา จำได้ไหมคะ
ครับ
ว่าวันทหารมามาจากอะไรมาจากพระเจ้าตากสิน
ครับ
วันอะไรมาจากอะไรโอเค คราวนี้เรากลับมาพูดถึงสิ่งที่ leave off คราวที่แล้ว <coughs> คือพูดไม่จบเกี่ยวกับเรื่องการอาชีพแห่งเอเชียแล้วคุณออสมีคำถามแล้วก็พอดีหมดเวลาก่อนดร.คงเดชเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนส่วนครูใหญ่ก็เป็นอาจารย์สันติเนี่ยแหละค่ะสันคุณทศ
ครับ
ครับ
ถามไหมคะ
คุยคุยไปก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวสงสัยจะถาม
คืออย่างนี้คราวที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงถึงว่าอาจารย์สันติได้พูดถึงว่าคือตอนเนี้ย เราต้องมองว่าคุณพ่อจำรัดเนี่ยสอนพี่นะว่า ให้เอ่อ ทำธุรกิจหรือ ทำงานอะไรก็ตามให้เหมือนเราตีแบด หยอดตรงคนไม่ยืนเราก็จะชนะณวันนี้ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเรียนจบตกงานจริงไหม เราต้องการเรียนจบพบงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้จะเป็น ปริญญาตรีปวชปวส ถ้าไม่มีงานตรงเป้าประสงค์ที่ลูก นายจ้างต้องการตกงานไหม ตกงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่สมัยจริงๆแล้วคนที่ช่วยพี่คิดเนี่ยไม่ใช่พี่คิดคนเดียวนะพี่คิดตั้งแต่สมัยเราทำโรงเรียนแม่โขงเทคโนโลยีบริหารธุรกิจกับคุณหมอนันทชัยนะโดยตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ดรคงเดชนี่ยังรับราชการอยู่เขาได้ส่งมือขวาของท่านเนี่ยท่านได้ส่งมือขวาของท่านมาชื่อเพิ่งจบพระจอมเกล้าพระนครเหนือหมัดบาดและชื่ออาจารย์สันติสันคุณโทษอธิบายนิดนึง
ตกงาน ครับ ครับ ครับเดิมทีผมจบวิไลครูโคราชนะครับ จากนั้นได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เสร็จแล้วก็ได้มามีโอกาส
ปริญญาตรีใช่ไหมตอนแล้วก็ต่อด้วย
ใช่ครับ ต่อปริญญาโทนะครับ แล้วได้มีโอกาส ดรคงเดชสิทธิมาศเนี่ยแนะนำให้มาช่วยงานทางคุณประภารัตน์นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกัน
ตอนนั้นชื่อสิริรัตน์น้อยยังไม่ได้ประมาณนั้น
ใช่ ได้มีโอกาสร่วมงานกันที่โรงเรียนเทคโนโลยีแม่โขงครับ ในเวลาหนึ่งปีนะครับ
แม่โขงเทคโนโลยีบริหารธุรกิจซึ่งมี
ครับ
ฝ่ายด้านบริหารธุรกิจห้าสาขา
ครับผม
แล้วก็ช่างอีก ห้าสาขาเนาะ
ครับ และผมมาเป็นผู้ช่วยฝ่ายวิชาการนะครับ จากนั้นโรงเรียนได้
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเนี่ย
ครับ ได้ได้ปิดไปถูกต้องไหมครับ
ปิดไปเพราะว่าสามีพี่เสียตั้งแต่ตอนเปิดโรงเรียนเลยเราก็จบปวช เราทำสองปีได้ปวชมาเอ้สามปีป
ครับผม ใช่ ครับ
วชมาหนึ่งรุ่นหนึ่งพันคน แล้วก็ปวสหนึ่งรุ่นห้าร้อยคน พอดีพี่ก็กระปลกกระเปรี้ยเนาะตอน ลูกชายตอนคุณหมอเสียแต่เปิดโรงเรียนเลยเป็น
ครับ
วัน นิเทศโรงเรียนเลยเนาะวันที่สิบเจ็ด
ครับผม
ท่านเสียวันที่สิบแล้วก็เผาวันที่สิบเจ็ดพฤษภาปีสี่สองตอนนั้นคุณหมอแอนตัวเล็กเนี่ยก็อายุหนึ่งเดือน อาจารย์สันดานสันติเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วคุณอ๋องก็ห้าขวบตอนนี้สองคนก็เติบใหญ่อ๋องได้สัญชาติฝรั่งเศสน้องแอนเรียนหมอละ
ครับ ครับผม
นะคะ
ครับ
ตอนนั้นก็ปิดไป
ใช่ครับ
ตอนหลังถึงจะมี เจ แบ็ก นะคะแต่ตอนนี้
ครับ
ตอนละตอนนั้นเนี่ยคุณหมอนันทชัยแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งที่เสียไปแล้วนะพี่ก็อดทำไม่ได้ที่จะพูดถึงท่านนะคะท่านเป็นผู้ว่าชื่อสันติเกรียงไกรสุข ท่านเป็นคนออกแบบโลโก้
ครับ
โรงเรียนการอาชีพแห่งเอเชียท่านบอกว่า เพื่อสานต่อฝันของคุณหมอนะท่านเขาสนิทกันนะ ก็ควรจะตั้งโรงเรียนการอาชีพนะลูกเพราะว่าเป็นหลักสูตรระยะสั้นพ่อมองการไกลไว้อีกสิบยี่สิบปีอ่ะ จะมี สิ่งหลายๆเกิดขึ้นในโลกนี้และทำให้คนตกงานเยอะนี่ยังเสียดายเลยท่านอายุสั้นไปหน่อยท่านเป็นคนที่มีศักยภาพมีวิชั่นมากเลยนะ
ครับ
แม้จะโชคประสบความโชคร้ายเรื่องอายุเรื่องงานราชการนะคะ ท่านเป็นคนออกแบบ เอ่อโรงเรียนโลโก้โรงเรียนให้ออกแบบกันที่อุดร
ครับ
แล้วก็ <coughs> พี่ก็ไม่ได้ทำเรื่อยมาจนเนี่ย ก็คิดจะเริ่มทำก็อาจารย์ดรของเด็กก็เลยไปให้อาจารย์สติก็จากพี่ไปกี่ปีนะ
ยี่สิบสองปีครับ
โอ้นานมากเลย
นานมากครับ
หน้าตายังเด็กเหมือนเดิมนะ
ครับ
ไปมีทำงานที่ไหนบ้างหลังจากก่อน
อ่าจากนั้น
จากเอ็มเทค ไป
ก็ไปโรงเรียนเทคโนโลยีพลพิสัยครับอยู่อีกปีหนึ่ง
คุณนกเนาะ
ครับจากนั้นผมก็เข้าไปอยู่กรุงเทพสิบห้าปี
ทำเรื่องอะไร
ครับ
จี พี เอส
เกี่ยวกับ จี พี เอส ครับ
ที่ติดตามรถเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมาสอนช่างเรื่อง จี พี เอส
ครับ ครับจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสติดต่อกับดรคงเดชศิริมาศเรื่อยๆครับแล้วก็มีโอกาสมาครั้งนี้จะมาช่วยงานที่โรงเรียนครับ เอ พี ไอ การอาชีพครับให้เป็นโรงเรียนที่ช่วยเหลือคนครับผม
พอดีพี่รับออเดอร์จากเมืองนอกมาญี่ปุ่นไปทำงานผู้ดูแลผู้สูงอายุที่ญี่ปุ่นก็เงินเดือนจะได้ สองแสน เยน หกหมื่นแปดพัน
อืม
บาทถ้าผ่านการ คัดกรองจากเอ่อวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะซึ่งตอนนี้ครอบครัวต้องเดชพี่ๆก็ไปอยู่
ครับ
ญี่ปุ่นหมดละนะคะ
ครับผม
ก็จะได้ไปดูแลคนแก่ที่ต่างประเทศแต่ถ้าสุดยอดความใฝ่ฝันเราปีละหมื่นคนนะสุดยอดความใฝ่ฝันเราคือต้องการดึงเอาคนต่างประเทศคนญี่ปุ่นมาอยู่บ้านเรา
ครับ
ญี่ปุ่นคนแก่มีสี่สิบล้านคนก็เขามีมีหมู่บ้านเราจะมีหมู่บ้านที่ มหาวิทยาลัยหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีเขตหนองคาย
ครับ
อีกสี่ร้อยหลังนะคะแล้วก็โรงแรมแม่โขงรอยัลจอมณีจอมณีจะเป็นที่ฝึกผู้ดูแลผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะเป็นรอยัลโกเวลเนสแล้วก็โรงแรมแม่โขงก็จะดูแล อันนั้นก็คือหมื่นคนแล้วพี่ยังรับออเดอร์รปภคนสวน
ครับ
คนสวนคนรถช่างแม่บ้าน
ครับ
จากมาเก๊ามาเก๊าก็ทำคาสิโนนะมาอีกเออ แสนคน เยอะอยู่นะ
อืมครับ
ครับ
จบปริญญาตรีไปก็ได้แต่ที่ไป เมื่อมาฝึกระยะสั้นกับเราก็ต้องฝึกภาษาด้วย
อืมครับ
อย่างไปญี่ปุ่นต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นวัฒนธรรมญี่ปุ่น ถ้าไปมาเก๊าต้องฝึกภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ แต่ที่มาเก๊าอาจจะได้เงินแค่สี่หมื่นแต่ว่ามันจะได้ทิป เวลาแม่บ้านนี่ไปเสิร์ฟเหล้าเหล้าฟรีนะก็ไปเล่นคาสิโน
ครับ
ก็ได้ทิป เยอะ วันวันหนึ่งเนี่ยส่งเงินเดือนกลับบ้านนะวันนี้ฟิลิปปินส์เอาแต่ทิปใจฟิลิปปินส์นะเขาใช้เยอะแต่ว่าคนไทยเนี่ย เป็นที่ต้องการแต่ยังไม่ได้ฝึกไปอะค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือสโลแกนเราเหมือนเดิม
ครับ
เอ็ม เทค ของเราเรียนจบพบงาน
ครับ
อันนี้สโลแกนเราก็คือ
ครับ
เรียนจบพบงานจริงๆเปล่าหรอกได้งานก่อนเรียนจบด้วย <laughs> เซ็นสัญญาไปเลยคือเขาจะมาดูตัวตอนเข้าเรียน
ครับ
พอเรียนจบแล้วจะมาสอบอีกครั้งหนึ่งเราก็จะมีอนาคต คราวนี้พี่ตุ๊กเนี่ยกำลังคุยกับรัฐบาลเดิมเนี่ยเพื่อนอยู่ เอ่อเขาเรียกว่ากองทุนสงเคราะห์เพื่อกยศเนาะก็เรียกกยศ ให้แต่ปวชปวส ก็เลยจะขอให้แบบให้ระยะสั้นด้วย
ครับ
เสียงไม่ได้ยินเลยนะเสียงแย่
<chuckles>
สัญญาว่างวดหน้าเสียงจะดีขึ้นค่ะ
ครับครับนะฮะท้ายนี้คุณครูใหญ่นะฮะ
ครับ
มีอะไรจะ
อ่ามีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ก็วันนี้คงมาแนะนำตัวครับแต่ว่ามี
อืม
มีจิตใจที่อยากจะพัฒนาโรงเรียนนี้แล้วก็เพื่อประชาชนหนองคายครับให้มีโอกาสได้เรียนแล้วได้ทำงานเลย ครับ
อืมครับก็ถือว่าเป็น
ขอบคุณมากครับ
บอกบอกเบอร์ไปหน่อยไหมเบอร์อาจารย์เผื่อ
ความ
ครับ
ติดต่อ
ขออนุญาตบอกเบอร์นิดหนึ่งนะครับ
เชิญเลยครับ
ศูนย์ เก้า แปดครับ เก้า หนึ่ง เก้าครับ เก้า ศูนย์ สาม เก้าครับ อาจารย์สันติสันกุลทศครับ
แล้วก็บอกเบอร์ของโรงเรียนด้วยนะคะศูนย์
ขอบคุณครับ
เก้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า
ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า
ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หก สอง เก้าครับเบอร์โรงเรียนครับ
ครับ อ่ะพอดี
โชว์เบอร์มาค้างไว้แล้วโทรกลับก็ได้
ครับครับอ่ะพอดีเวลาหมดเลยนะครับ
ครับผม
อ่าโอกาสต่อไปวันพฤหัสหน้าคุยกันใหม่นะครับถ้าหากว่ามีโอกาสมาก็ก็เชิญนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะครับวันนี้หมดเวลาจริงๆเราทั้งสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ